หมอ
ขึ้นเตียงเลย ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งแดกอาหารมื้อแรกมาใช่ไหมเนี่ย
หมอรู้ได้ไงอะ
กูโดนมาแล้ว ข้าวในยุ้งหมด ลงครัวข้าวโพดมาให้มันแดก อาการแบบนี้ อาหารไม่ย่อยจุกที่ปลายกระเพาะต่อขั้วลำไส้เล็กเขกถึงลำไส้ใหญ่ ขอซิลหน่อย
สิวสิวสิว อะไรครับ
ค้อนด้วย
เฮ้ย ค้อนครับ ค้อนครับ
เอาขวานด้วย มึงจะร้องทำเหี้ยอะไร เปิดหีบไม่ออกมาปีแล้ว
เหี้ยร้องเสียงดังเลยเดี๋ยวคนไข้ก็ตื่นหมดหรอกเดี๋ยวมันขึ้นมากระทืบมึงไอ้ควาย
มึงก็หนักกว่ากูอีก
เปิดแม่ไม่ออกมาปีนเต็มแล้วออกมาปีแล้วปีเต็มเต็มแล้วไง นักหนาวะฮะ เต็มเต็มแล้วปีไม่ ไอ้ ออก แม่ยาย ออกแล้ว เฮ้ยหยิบขนาดมาช่วยหน่อยดิ เปิดไม่ออกเสียงเกะกะที่ผาย
โอ้ยแค่เปิดหีบ
ทำกันอย่างนี้อ่ะ
เจ็บไหมวะเนี่ย
อืม
หมอ
อะไรกัน
เอ่อ ทำไมคนไข้พวกนี้ถึงยิ้มตลอดเลยอะครับ
สามตัวนี้ตายหาไปแล้ว
ไม่ไหวจริงๆ จะเลิกยิ้มสักทีค่อยชั่ว
ดีเบลึกกรอย ฮักหมอย
Xin cảm ơn.
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็หายละ
หมอ
อะไรอ่ะ ใกล้เกินแล้วเหยียบตีนกู
ขอโทษ เอ่อ เป็นหมอเนี่ย ต้องออกไปทำงานข้างนอกไปขนขี้ไปซ้อมอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อืม
อยู่แต่ในนี้เหรอครับ
อืม
อืม ผมอยากเป็นหมอฝังเข็มครับ
ไอ้จอบไว้เหรอ
พร้อมยัง
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
รู้สึกไง คราวนี้เป็นไง
เด็กๆ
เป็นไง
พื้นพื้น
ยังชาอยู่ไหม
มีอีกไหม จะดีดทำเหี้ยอะไรของมันเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
ขี้กระปิ๋ว
โอ้ย มึงปักสตีอะไรนักหนาเนี่ยแม่งปักกูเป็นแม่นเลยชิบหายพ่อแม่ยังไม่ทำกับกูอย่างนี้เลยไอ้หมอกันนั่น มึงมาเอาออกเดี๋ยวนี้นะ
มึงเจ็บไหมอ่ะ
ถามได้พ่อมึงละเจ็บไหม ทั้งตัวอย่างนี้มึงจะทนไหวเหรอ
มึงเหมือนทุเรียนมากเลย
ทุเรียนพ่อมึงไงมึงไปตามไอ้หมอมาดึงออกเดี๋ยวนี้เลยเร็ว โอ้ย เฮ้ยลูกที่กูไม่เป็นหรอกหมอ